วันนี้ศรัทธาที่เดินได้ มาเดินอยู่ที่ ชุมชน Eco Village วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันทำบุญศาสตร์ไทยประเพณีดั้งเดิม เมื่อเช้าพลอยได้ไปทำบุญด้วย มีความสุขมากมาย มากับรถคู่ใจ เรารักในหลวง ไทยแลนด์ คืนชีวิตให้แผ่นดิน ที่นี่คือ ผลงานของลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์ครับ ผมมาลูกยักษ์ แต่อาจารย์น่ะเป็นอาจารย์ยักษ์ แต่ผมเนี่ยลูกยักษ์ครับผม และนี่ก็เป็นแปลงแปลงหนึ่งของอาจารย์ที่อชมที่พลอยรู้จัก และท่านก็เมตตาทำให้กับพลอยด้วย ท่านก็มาปลูก หลายสิ่งหลายอย่างเลย ในบั้นปลายเกษียณชีวิตของท่าน ใครอยากรู้จักเรามากขึ้น และชอบวิถี ที่เรากำลังเดิน ติดต่อสอบถามได้นะ พลอยบอกผู้คนเสมอว่า เราไม่กำหนดทิศทางเดินให้กับใคร เราไม่กำหนดทิศทางเดินให้กับใคร เพราะทุกคน มีสิทธิเสรีภาพ ในการใช้ชีวิตเป็นของตนเอง และทุกคนได้สิทธิแห่งความเป็นมนุษยชน อย่างเท่าเทียมกันบนโลกใบนี้ เราควร เรียน หลักสิทธิมนุษยชนพื้นฐานให้เข้าใจเสียก่อน หรือถ้ามันยุ่งยากเกินไป เราก็แค่รักษาศีลห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษหรือ สังคมของเราวัฒนธรรมไทยของเรา ได้ปลูกฝังและถ่ายทอดกันมา ผมไม่ได้บอกว่า ผมเป็นครูสอนธรรมะหรืออะไรไม่ใช่ ผมเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความสุขในการใช้ชีวิต เพราะผมเลือกชีวิตของผม อย่างสิทธิเสรีภาพ และภาคภูมิใจด้วย ไม่ว่าใครจะด่าผมยังไงจะว่าผมยังไงนั่นเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผม เพราะผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะครับ แล้ววันหนึ่ง เราจะได้พบกัน เมื่อเวลามาถึง